อนัญญา พรหมบุตร รองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุรินทร์
ครับ ผมพันเอกสมวัฒน์ สองวิทย์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดศรีสะเกษครับ หาแพทย์ข้อมูลกรครับ
ผมพันเอกนรพล จิตปัญญา สัสดีจังหวัดศรีสะเกษครับ
ผมพันโทจิราวัฒน์ศรีหอมรองผู้บังคับหน่วยความคิดทหารพรานที่ครับ
ผมพันตรีอำพันธ์พิมพิลา นายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดศรีสะเกษครับ ผมพันเอกสุดใจไพมาสัสดีจังหวัดสุรินทร์ครับ
ดิฉัน นางสาวอนัญญา พรหมบุตร รองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุรินทร์ ท่านผู้อำนวยการและคณะในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ให้บรรดาทหารผ่านศึกแล้ว ยังเป็นการเชื่อมความศรีสะเกษในฐานะประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกระดับจังหวัดนำทหารมาร่วมให้การต้อนรับจำนวน 350 นายผ่านอันเดียววันองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
การสงเคราะห์ทหารศึกโดยเฉพาะโรงพยาบาล เรามีเงินงบประมาณที่ได้มา สมมุติ เราซื้อ ได้100 ชิ้น นะครับจากเยอรมันซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลก
วันนี้ที่มีอายุ มากที่สุด ซึ่งผมจะมาซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยเพื่อรองรับดูแลพวกเรา
สองครับครับครับหนึ่งสองหนึ่งสองครับ
ทหารผ่านศึก
ครับขออนุญาตครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองครับ สองครับ เรียบร้อยครับครับขออนุญาตครับหนึ่งสองครับครับ เรียบร้อยครับหนึ่งสองครับ เรียบร้อยหนึ่งสองครับ
ครับ
เรียบร้อยหนึ่งสองครับ เรียบร้อย
ที่25ครับ
ขออนุญาตครับหนึ่งสองครับ หนึ่งสอง ครับขออนุญาตครับหนึ่งสองครับ หนึ่งครับ
เพื่อเป็นเกียรติ
สองครับ หนึ่งสองครับ ภาพครับหนึ่งสองครับครับขออนุญาตครับหนึ่งสองครับ สองครับ ภาพครับหนึ่งสองครับ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินตการ